คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะ
ก็ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
<laughs> คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้วนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เราจะไปพบกับคุณแม่นะคะ ที่ได้ทานดีคอนแทคไปแล้วมีอาการที่เป็นต้อเนื้อต้อกระจกนะคะ ก็ได้มาพบกับคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้อกระจกค่ะ ขอให้คุณแม่แนะนำชื่อและอายุนิดนึงนะคะ
ชื่อนางวิจิตรค่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่คะปีนี้
90แล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับดวงตานะคะ
อ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัว
คุณแม่แพ้แสงไหมคะ
แพ้แสงสว่าง
ค่ะ แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคเนี่ย มองแจ่มชัดขึ้นไหมคะคุณแม่
ไม่ค่อยมัว
ไม่ค่อยมัวนะคะ
ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะตารู้สึกสบายอยู่
มองแจ่มชัดสบายตาขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
เราของครึ่งได้มั้ง
อ๋อ คุณแม่ทานไปเพียงแค่1กล่องกว่าๆนะคะ ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะ
ก็ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
<laughs> คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้วนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วสนใจอยากจะดูแลดวงตาด้วยดีคอนแทคนะคะกำลังลังเลหรือจะตัดสินใจอยู่สามารถสั่งซื้อดีคอนแทคได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
นี่ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทค เขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไป1กล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไป1กล่องแรกนะคะ ไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แพ้แสงตาพร่ามัว ความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ชื่อปัญญภพพันคูอายุ 54 ปี เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ มั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคัน และผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผม
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-CONTACT สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-CONTACT ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-CONTACT ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-CONTACT